ประสบการณ์เราไปตามกินร้านอาหารในเชียงใหม่จับมารวมกันในจานนี้ค่อนข้างมั่นใจมันจะออกมาดี
ไม่เสียแรงนะครับที่อยู่เชียงใหม่ข้าวซอย อร่อยมากครับผม ตัวแกงทำออกมาได้ครบเครื่องเผ็ดกำลังดีเค็มกำลังดีหวานกำลังดีนี่คือความสมดุลของอาหารไทย เครื่องในไม่มีกลิ่นคาวใดๆเส้นทำออกมาพอใช้ได้นะครับผมอย่างเดียวอยากจะให้ใช้เวลามากกว่านี้ในเรื่องของ Presentation ให้มันสวยงามกว่านี้เพราะรสชาติ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับผม
รสชาติได้อะแต่ว่ายังมีข้อผิดพลาดเรื่องการจัดจานเสียดายอะ
จานนี้นะเป็นข้าวซอยที่อร่อยมากๆ กินกับเส้นที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวการจัดจาน ถ้าทำให้ตื่นตากว่านี้อีกนิดหนึ่งจะเป็นไทยโมเดิร์นที่สมบูรณ์เพราะรสชาติที่ติดอยู่ในปากดิฉันขณะนี้ คือรสชาติไทยแท้ๆค่ะ
คิดว่าตัวเองมีลุ้นก็ยังมีคนที่จัดจานออกมาได้ modern กว่าเราต้องมาลุ้นกันว่ารสชาติของเรามันจะพุ่งชนะเขาได้หรือเปล่า
ไม่ได้มีความหวังไม่ให้ได้ลุ้นเหมือนจานแรกเลย
ฟังคอมเมนต์แล้วมีกิ๊กกับสตางค์เนี่ยสูสีคู่ขี้ที่เหลือน่าจะไม่
หลังจากที่กรรมการได้ชิมอาหารของทุกคนแล้วนะคะหนึ่งคนที่ทำได้ดีที่สุดจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
หลายๆคนนะคะดูผิดพลาดกันเยอะครั้งนี้มีลุ้นแน่นอน
ผมคิดว่าของผมก็ดีน่ามีลุ้นครับ
มีสองคนที่ทำได้ดีที่สุดครับ คนแรกคือ สตางค์ครับ
ผมทำเต็มที่มากๆแล้วผมก็หวังว่าจะเข้าไปให้ถึงครับ
และอีกคนหนึ่ง กิ๊กครับ เชิญมาด้านหน้าเลยครับ กรรมการได้ประชุมกันแล้วนะครับและหนึ่งคนที่จะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศก็คือ กิ๊กครับ
ดีใจด้วย ได้สักทีโอ้ยตั้งใจกับทุกจานเพื่อที่จะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วที่ใจโคตรๆเลย
เป็นพี่กิ๊กไม่ผิดคาดคำชมมันแรงเหลือเกิน
ดีใจกับน้องด้วยเพราะน้องก็เป็นคนที่ความตั้งใจสูงคนหนึ่ง
Haley Konya, H group.